เจ็ด เทคนิคเปลี่ยนตัวเองรับปีใหม่ให้เยี่ยมกว่าเดิม สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิต ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่กำลังจะผ่านมา ลองตั้งปณิธานในการปรับเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ไม่ยากเลยและทำทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ไม่ได้ว่าปรับเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ด้วยเจ็ดเทคนิคนี้นะคะ เทคนิคที่หนึ่งก็คือการตั้งเป้าหมายแบบ Smart Goal การตั้งเป้าหมายเล็กๆแต่ชัดเจน เพราะการตั้งเป้ากว้างๆ เช่น อยากรวย หรืออยากผอมมักไม่สำเร็จ ควรใช้หลัก สมาร์ท ดังนี้ค่ะ ตัว S ก็คือ Specific หรือเฉพาะเจาะจง ตัว M ก็คือ Measurable หรือวัดผลได้ ตัว A ก็คือ Achievable คือทำได้จริง และตัว R คือ Relevant หรือสมเหตุสมผล และตัว T ก็คือ Time Bound มีกรอบเวลาที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนจากที่เราจะบอกว่าเราจะออกกำลังกายเป็น เราจะเดินวันละ สามสิบ นาที สี่ ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งการที่เราระบุลงไปอย่างชัดเจนนี้ ก็จะทำให้กิจกรรมนั้นชัดเจนมากขึ้นด้วยค่ะ สอง ใช้กฎ Atomic Habit หรือเก่งขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะในวันเดียว เจมส์เคลียร์ผู้เขียนหนังสือ Atomic Habit กล่าวไว้ว่าการเก่งขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปี คุณจะเก่งขึ้นกว่าเดิมถึง สามสิบเจ็ด เท่า เริ่มจากนิสัยเล็กๆ ที่ใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที เช่น การอ่านหนังสือวันละ หนึ่ง หน้า หรือการสควอตวันละ ห้า ครั้ง ก็จะทำให้เรามีการปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ค่ะ ด้วยการทำวันละเล็กวันละน้อย สาม เทคนิค Habit Stacking หรือการจับคู่พฤติกรรม การสร้างนิสัยใหม่โดยพ่วงไปกับนิสัยเดิมที่ทำเป็นประจำอยู่แล้ว เคล็ดลับอยู่ที่หลังจากที่ฉันทำนิสัยเดิม ฉันจะเพิ่มนิสัยใหม่ ตัวอย่างเช่น หลังจากที่ฉันแปรงฟันเสร็จ ฉันจะไปนั่งสมาธิสักหนึ่งนาที สี่ เปลี่ยนสภาวะแวดล้อม อย่าพึ่งพาแค่แรงผลักดัน เพราะมันมีวันหมด แต่ให้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเพื่อช่วยให้บรรลุเป้าหมาย เช่น อยากกินน้ำเยอะขึ้น เราต้องวางขวดน้ำไว้บนโต๊ะทำงานค่ะ หรืออยากลดการเล่นมือถือ ก็ให้เอามือถือไปไว้นอกห้องนอนก่อนนอนค่ะ แต่ถ้าเราอยากออกกำลังกายตอนเช้า เราก็ต้องวางชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียง เพื่อสะดวกในการที่จะหยิบขึ้นมาใช้ได้ทันที การทำแบบนี้เป็นการเตรียมความพร้อมหรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการที่เราจะพัฒนาตัวเองขึ้นค่ะ ห้า นะคะ ดูแลสุขภาพกายเพื่อส่งผลต่อสุขภาพจิต การเปลี่ยนตัวเองรับปีใหม่ที่เห็นผลเร็วที่สุดคือการดูแลร่างกาย อย่างแรกก็คือการนอนให้พอค่ะ การนอนคือการรีเซ็ตสมอง ช่วยให้ควบคุมอารมณ์และตัดสินใจได้ดีขึ้น อย่างที่สองก็คือการงดน้ำตาลค่ะ ตามเทรนด์สุขภาพปี สองพันยี่สิบหก การลดน้ำตาลจะช่วยให้สมองแจ่มใสและลดความวิตกกังวลได้ด้วย นิสัยที่หกนะคะ ฝึกบันทึกความสุข การเขียนขอบคุณสิ่งดีๆสามอย่างในแต่ละวัน ช่วยปรับจูนสมองให้มองหาโอกาสมากกว่าปัญหา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของ Growth Mindset ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในระยะยาวค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ให้อภัยตัวเองบ้างเมื่อหลุดโฟกัส การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เส้นตรงค่ะ มักมีวันที่เราทำได้และทำไม่ได้ หากวันไหนเราหลุดเป้าหมาย อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ให้กลับมาเริ่มใหม่ในมื้อถัดไป หรือวันถัดไปทันที ความสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบค่ะ ลองมาตั้งเป้าในปีหน้ากันนะคะ เพียงปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครอยากปรับเปลี่ยนข้อไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ